ของแห่งวัดตะเคียนเลื่อนร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีเขียวเรือสิของหลวงพ่อโจมแล้วก็เรือเจ้าแม่การะเวกเรือของวัดเกาะหงตอนนี้เรียกว่าขี่พิพายกันแปดสี่สี่พิพายนะครับตะเคียนเลื่อนแม่วันทองนั้นยี่สิบสี่นกการะเวกเป็นยี่สิบแปดแต่เรือรุ่นนี้นะครับเป็นเรือโบราณเป็นอยู่รุ่นเดียวกันตอนนี้นำดิ่งนะครับว่าเรียกว่าทั้งคู่นั้นสูสีดูดีเที่ยวนี้คงจะไม่มีเที่ยวสามสำหรับแม่วันทองบอกว่านั้นแต่กระเวกบอกว่าเฮ้ยมันไม่แน่หรอกรอบแรกมาฉันชนะแกมาตลอดแต่มาแพ้รอบสุดท้ายได้ยังไงรอบชิงเอาละครับสูสีดูดีกันมาตอนนี้ไม่ยอมกันแล้วครับทั้งสองคู่ทั้งหัวทั้งท้ายเปิดเต็มที่อัดกันมาเต็มที่อัดกันมาแล้ว
อัดกันมาแล้วนะครับนกกระเวกนะครับใส่เสื้อเขียวๆร่องน้ำแดงตอนนี้ตีแรงขึ้นมานะครับตอนนี้ตีแรงขึ้นมาเลยครับไว้วันทองแม่วันทองนะครับร่องน้ำน้ำเงินนะครับ เอาร่องน้ำแดงร่องน้ำพันทอดนะครับร่องน้ำแดงนะครับตอนนี้ตีแรงขึ้นมานกกระเวกใส่เสื้อสีแดงตอนนี้นะครับตัวสูสีคู่กีกันมาตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงแม่วันทองแม่วันทองแม่วันทองตอนนี้อยู่ร่องน้ำแดงแม่วันทองตีแรงขึ้นมารีแรงขึ้นมาแล้ว แม่กระเวกแม่กระเวกตอนนี้ยังสูสีกันอยู่แล้วครับตื่นเต้นจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ริมแม่น้ำนะครับต่างเอาจนลุ้นเอาใจเชียร์พวกใครจะดิ่งเขาเส้นชัย
เอาแม่วันทองบอกเที่ยวนี้ต้องไม่มีเที่ยวสามไม่แน่นอนไม่รอละไม่รอแล้วกูไม่รอมึงแล้วรอให้รอให้เลยมันจะมืดแล้วด้วยกรรมการก็จะแจกรางวัลแล้วตอนนี้ทางตอนนี้มาเอาเลยตามก้มหน้าก้มตามออกเคาะแล้วเอาเลยเคาะแล้วเวียจับเคาะแล้ววันทองวันทองยังหนีหนีเอาเลยตามตามวันทอง
หนีหนี
วันทอง
วันทอง วันทองกระเวกวันทองกระเวกวันทองวันทองแล้วก็วันทองก็ปล่อย
วันทอง
เขาไหลเขาเส้นชัยไป อีกคันนี้อีกคันนี้เสียว่ะเสียท้ายไหม
ไอ้ ไม่เสียไอ้อ่านเลย โอ้โหผู้ใหญ่แปลกว่าไว้แล้วตั้งแต่เมื่อเช้านี้ ผู้เนี้ย กระเวกไม่เคยชนะวันทอง <laughs> แล้วมารอบชิงก็เป็นไปตามโพนะครับที่ว่าไว้นี่เป็นฝีพายพื้นบ้านนะครับไม่ใช่ฝีพายอาชีพพื้นบ้านของบ้านเราเองนะครับซึ่งพายกันพี่น้องครับอีกเที่ยวเดียว
ครับอย่างที่ท่านนายกท่านบอกว่า
เที่ยวสุดท้าย